สวัสดีสมาชิกนะครับ มีกระบะมาฝากหนึ่งคันนะครับ กระบะแคปไทเกอร์นะครับ ดี โฟร์ ดี ตัวนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย ดี โฟร์ ดี ครับ Toyota Tiger นะครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ รถโดยรวมเอาไปใช้งานได้เลยครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ยางดอกเต็มใช้งานได้ครับ สีสวยโดยประมาณใช้งานได้ครับ มีคอกแล้วก็มีหลังคามาให้นะครับ ใครที่ถูกใจสนใจนะครับ มาชมได้ครับ อยู่บางแคครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ โดยรวมรถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับโดยรวมสวยสมบูรณ์ครบจบกับราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ถ้าท่านเอาไปใช้งานต่อยอดทำเงินทำงานนะครับ นี่ครับ สภาพเรียกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ อยู่บางแคครับ ใครถูกใจนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สวยประมาณนี้จะถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ ใครกำลังหารถกระบะแคปใช้งานนะครับ ดี โฟร์ ดี Toyota เป็นที่รู้กันครับ ไม่จุกจิกแล้วก็ทนนะครับ สภาพถือว่าสวยเลยนะครับ กับราคาที่เปิดมาให้ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานนะครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ ใครรับสภาพนี้ราคานี้ได้มาชมทดลองขับขับกลับได้เลยครับ ภายในเป็นระบบมือหมุนนะครับสำหรับกระจกแล้วก็แอร์เย็นนะครับ มีแอร์เย็นปกตินะครับ เนี่ยครับสภาพภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นรถใช้งานนะครับ เอาไปทำเงินทำงานต่อยอดสร้างอาชีพไม่ประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับก็ขาย หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันสี่ ดี โฟร์ ดี ครับ Toyota Tiger นะครับ นี่ครับห้องเครื่องครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน นี่สวยครับ ราคานี้สภาพนี้ ถ้าใครถูกใจนะครับ เห็นช่องทางในการเอาไปทำเงินทำงานต่อยอดสร้างอาชีพได้ จัดไปเลยครับ ขายเงินสดนะครับ รถปีต่ำจับไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ สีสวยริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ นี่ครับ ราคาแบบนี้จะถูกใจหรือไม่ สมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ ชอบโทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดครับ เอกสารครบพร้อมโอนมาชมนะครับ อยู่บางแคนะครับ